ติดปีกนางฟ้า 10 สาวคนดัง ถ่ายรูปใส่ปีกนางฟ้าต้อนรับเทศกาลต่างๆ แต่ละคนทั้งแซ่บและน่ารักในสไตล์ของตัวเอง บางรายเล่นใหญ่อลังการไม่มีใครยอมใคร เจนนี่อัลภาชน์ทำเอาอินสตาแกรมร้อนฉ่าเลยทีเดียว เมื่อคุณแม่ลูกหนึ่งเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรในวัย 43 ปี ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง นับวันยิ่งแซ่บมากขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งทวีคูณเพิ่มมากยิ่งขึ้น กับล่าสุดที่เจ้าตัวได้ออกมาเผยรูปเซตใหม่ พกพาปีกนางฟ้าสีขาวพร้อมระบุแคปชั่น My 2024 Vision Board โชว์ความแซ่บบอดี้ผ่านการออกกำลังกายมาอย่างหนัก สีผมเข้ากันกับการแต่งหน้าสายฝอเป็นลุคที่ปังมาก ทำเอาคนในวงการรวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆกระแตอาสยาม เป๊ะสุดแซ่บนักร้องสาวกระแตอาสยามที่มาเผยความแซ่บของตัวเองเช่นเดียวกันต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ด้วยการสวมชุดสีแดงเข้ากันกับสีผิวและปีกขนาดใหญ่สีเดียวกันกับชุด มีคันธนูเหมือนเทพธิดาคิวปิดออกโรงเองท่าโพสที่เป๊ะมากชนะขาดลอยเลยทีเดียว แม้จะโดนดราม่าเรื่องก๊อปคอนเซ็ปต์ถ่ายรูปแต่เธอก็บอกแล้วว่าไม่เหมือนกัน ของแต่เป็นสีแดงรูปนี้ถ่ายไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วกะจะปล่อยต้นเรื่องของความรักทีมคิวปิดมันมีปีกกันหมด แต่น่าจะบังเอิญว่าอาจจะคิดไปแนวๆเดียวกันเท่านั้นเอง โบเมลดาทำเอาสร้างตำนานมากเลยทีเดียว เมื่อนางเอกสาวโบเมลดาจะต้องออกอีเวนต์งานหนึ่ง แต่รถติดมากทำให้กลัวจะไปงานไม่ทัน งานนี้เจ้าตัวจึงต้องอาศัยคุณตำรวจจราจรให้พาไปส่งถึงที่หมาย แต่ชุดที่เธอใส่ทำเอาฮือฮากันทั้งถนน พอนอกจากหน้าผมจะจัดเต็มกับชุดสวยๆแล้วนั้น สาวโบยังมีการติดปีกนางฟ้าไว้ที่หลังอีกด้วย เป็นการสร้างตำนานความโบบาแบบสวยๆไปพร้อมกัน เบลล่ารานี นางฟ้าตกสวรรค์กระแสมาแรงดีตลอดไม่มีตกสำหรับนางเอกสาวเบลล่าที่ความสวยโดดเด่นทำให้ได้รับเชิญไปถ่ายแบบอยู่บ่อยครั้ง เมื่อปี 2561 เธอก็ได้ถูกชักชวนให้มาถ่ายแบบขึ้นปกฉลอง 48 ปี นิตยสารกุลสตรีแต่งานนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดา เพราะเธอได้พกพาปีกนางฟ้ามาถ่ายแบบครั้งนี้ด้วย ปีกขนนกเครื่องประดับจัดเต็ม เท่านั้นไม่พอในปี 2563 เขายังคงโด่งดังอยู่ต่อเนื่องทำให้เบลล่าถูกชวนให้มาแต่งตัวตามละครในเกมดัง ROV เป็นไวท์สเวนกริซซี่สยายปีกอวดความงาม สวยถูกใจเกมเมอร์มากเลยทีเดียว พิกเลตชารดา น่ารักปนแซ่บมาเลยสาวพิกเลตที่ได้มาออกลงรูปติดปีกราวกับนางฟ้าที่ริมทะเล ชุดเดรสสีฟ้ามองเผินๆอาจจะดูหวานแหวว แต่จริงๆแล้วแอบซ่อนความเปรี้ยวเอาไว้ซีทูกับความสดใส เป็นรูปฉลองต้อนรับวันเกิดของเธอ โดยเธอได้ลงรูปนี้พร้อมบอกว่ามีปีกได้เพราะวันเกิด ทำเอาโซเชียลเมื่อได้เห็นรูปต่างพากันเข้ามากดไลค์ให้รัวๆพิงกี้สาวิกา ชีวิตเปลี่ยนแล้วสวยขึ้นเยอะมากสาวพิงกี้ ที่หลังจากได้ออกมาใช้ชีวิตใหม่เธอก็เปลี่ยนลุคตัวเองทันตาเห็น จากสาวผมยาวกลายเป็นตัดสั้น เพิ่มความน่ารักและความน่าเด็กได้เยอะมากยิ่งขึ้น ผันตัวเองกลายมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ นอกจากนี้มักจะมาไลฟ์สดขายของอีกด้วย เท่านั้นไม่พอยังมาอวดลุคสวยๆให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่เสมอ ซึ่งครั้งหนึ่งเธอก็เคยแต่งชุดน่ารักติดปีกสีขาวออกแนวสายหวานชุดลายลูกไม้ ดูแล้วละมุนมากลุคนางฟ้านี้ทำเอาหลายคนบอกเลยว่าให้10ผ่าน มิ้นท์ชาลิดาต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมาด้วยปีกนางฟ้าจากแบรนด์คนไทย ที่สาวมิ้นได้เชิญเพื่อนๆมาร่วมปาร์ตี้ด้วยกัน รวมถึงเพื่อนสนิทอย่างใหม่ดาวิกาก็มาร่วมงานนี้ด้วย ทั้งสองได้นัดกันแต่งตัวให้เข้ากันชุดสุดแซ่บพร้อมกับปีกสวยงามอยู่ข้างหลัง ซึ่งปีกนี้ก็มาจากฝีมือคนไทย Military Bangkok ทำเอาหลายๆคนชื่นชมเลยว่าปีกสวยมาก เมื่อทั้งสองสาวนำมาสวมใส่ก็สวยทวีคูณเข้าไปอีก ใหม่ดาวิกา นางฟ้าที่มักจะได้สวมใส่ปีกนางฟ้าอยู่บ่อยครั้งสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา นอกจากจะเคยใส่ปีกคู่กันกับเพื่อนสนิทอย่างมิ้นท์ชาลิดาแล้วนั้น เมื่อปี 2015 เธอเคยไปออกงานให้กับแบรนด์ไอศกรีมชื่อดัง ในงานเปิดตัวแมกนัมไว้ขนขบวนทีมเพื่อนนางร้ายหลายคนสลัดลุคมาเป็นนางฟ้าสวยสดใส รวมถึงเธอเองก็ได้ใส่ชุดปีกนางฟ้าอลังการกว่าใคร ทรงผม 4 ชุด และปีกล้วนแต่เป็นสีขาวเข้ากันไปซะหมด นอกจากนี้ครั้งหนึ่งในงานฮาโลวีนเธอเคยออกมาทำเอาแฟนคลับตะลึงกันแล้วกับการแปลงโฉมเป็นผีเสื้อใส่ชุดยางลาเท็กซ์สีชมพูรัดรูปเผยความเป๊ะปังและติดปีกผีเสื้อเอาไว้ด้านหลังเป็นชุดเซ็ตที่เข้ากันมากเลยทีเดียว อุ้มทวีพร งดงามตระการตาที่มาในปีกคุดสุดอลังการสำหรับอุ้มทวีพร มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ที่ได้เตรียม fitting ชุดประจำชาติไทย เตรียมสู้ในเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ในรอบชุดประจำชาติที่ประเทศเวียดนาม แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์มีพละกำลังอันยิ่งใหญ่เหนือใคร ตำนานความเชื่อที่อยู่ควบคู่กับคนไทยมาช้านาน ผสมผสานความเป็นไทยเข้าไป สีทองอร่ามโดดเด่นบนเวทีท่าทางการโพสเข้ากันกับชุดมากจนได้ใจคนไทยทั้งประเทศ นัทนิสามณีเป็นปีกที่ครีเอเตอร์สวยงามมากๆที่สาวนัทนิสามณีได้แปลงโฉมตัวเองต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสหน้าหนาวปีที่แล้ว Snow Girl ผมสีขาวอมเขียวชุดสุดแซ่บและใส่ปีกนางฟ้าสีขาวไว้ที่ด้านหลังกับลุคแต่งหน้าที่สวยโดดเด่นพร้อมแคปชั่นระบุว่าใกล้คริสต์มาสแล้วขอเริ่มแบบติดสวยด้วยหิมะก่อนแล้ววันจริงเจอแบบตะลึงทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมในความสวยกันสนั่น